อ้อยฟั่นน้อย หวานๆ เย็นๆ ค่ะ น้อยหวานๆ ค่ะ วันๆ หนึ่งไม่รู้จะทำอะไร ก็ต้องขายอ้อยไปพลางๆ ได้กำไรก็พอเลี้ยงแม่ เลี้ยงน้อง เลี้ยงท้องก็ได้อีก เดี๋ยวนี้ก็ขายฝืดเคือง กำลีกำไรก็ไม่ค่อยดีเหมือนแต่ก่อน แถวราชดำเนินน่ะ เดี๋ยวนี้มีดาราอ้อยฟั่นเยอะนะ
เออ อาซิม อาซิม เอาอ้อย 2 ตังค์
แน่ ขี้โกงจริงๆ นะ เขาเรียกเขาอาซิม ฉันไม่ขายหรอก
มันเสียหายอะไร
เขาเป็นสาวเป็นแซ่ไม่ใช่เหรอ มาเรียกเขาอาซิมได้เหรอ
อย่างนั้นเรียกอามวย เอาอ้อยแช่น้ำแข็ง 2 ตังค์
แน่ ชอบโกงจริงๆ เจ้าเจ๊กคนนี้นี่ เขาไม่ใช่เด็กๆ นี่นะ จะมาเรียกเขาอามวย
ไม่รู้
แก่กว่าหรือเป็นกองนะ
ไม่รู้จะเรียกอะไร คุณป้าเอ้ย เอาอ้อยตังค์เดียว
ดูสิ ใช่ มาเรียกเขาคุณป้า ฟันมันจะหักเลย เรียกคุณป้าได้เหรอ
อ๋อ ไม่รู้จะเรียกอะไร จะไล่กินอ้อย อาเจ้ อาเจ้ อ้อย 3 ตังค์
เออ อย่างนั้นสิ ต้องเรียกอาเจ้ทีหลังมาแล้วก็
<laughs> หรือยังไม่ควงอาเจ้นะ ยังสาวยังสวยอะ ยิ้มก็เก๋ เป็นอาเจ้ เป็นอามวยลิสา
รู้ที่ขี้โกงจริงๆ ค่ะ มีอย่างมานั่งจ้องเขาได้จ้องเขาดี
ไม่ได้ตั้งใจจ้องอะ มองไล่ตู้ตามมันก็เลยไปถึงอาเจ้เลย
นี่ส่งสตางค์มาก่อนก็แล้วกัน ไม่ต้องทอนนะ ไล่ 10 ก็แล้วกันนะ
อ๋อ 20 ก็ไล่ ไม่เป็นไร เวลาส่งเช็คตังค์มือมันพกตังค์ใจมันสั่งไปหมด แม่คุ้งโว้ยแปดคุ้งสามยามอยากอยู่ใกล้อาเจ้ ไอ้เฮียไงจะมาเตาะแม่ดาราอ้อยฟั่นนะ เปล่า ว่าจะมากินอ้อยแล้วนี่ อ้อยมึงจะกินว่า 10 ข้อเอา 10 ตังค์
นี่คุณคะ เมื่อกี้เจ๊คนนี้มานั่งชมนู่นชมนี่ใหญ่เชียวค่ะ
นี่ลือรู้ไหมว่าเป็นคนขาประจำกินอ้อยที่นี่ อ๋อ ว่าก็ขาประจำกินมั่งไม่ไร เช็คตังค์มังเก้อะ เปล่า ไม่ควรจะไปนั่งเบียดกระแซะมือไม้ตะปูมตะปาม คนอื่นเห็นก็มันไม่เหมาะ หลอยแน่จริงอ้อยยังตังท่า อย่างนี้มึงนั่งไม่ไรๆ
เอาไปห่างๆ เถอะ เอาไปห่าง
ห่างๆ ทำไมทุกไปลีกาวังหลังหรือไม่มาว่าก็มากินใหม่ ฮ่า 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 เจ้านี่วางท่า พลอย เธอก็พลอยชายตาไปกับเขาด้วย ไม่รู้จักหยุดจักหย่อน
อุ้ย ก็แม่ค้านี่คะ ก็ต้องชายตาเป็นธรรมเนียม ใครมาก็ต้องต้อนรับเขาค่ะ ไม่ใช่แต่คุณคนเดียวนะคะ เพื่อนของคุณก็เหมือนกันหมดนะคะ
โอ้ แหมนะ เพื่อนฉันมาแล้ว ไงเอาสักจานจะเย็นๆ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ร้องเพลงอ้อยฟั่นให้ฟังได้
อ๋อ ได้ค่ะ ยินดีเถอะค่ะ อ้อยฟั่นแม่อ้อย อ้อยฟั่นแม่อ้อย หวานใจจากใจแม่อ้อย รสอ้อยหวานนัก หวานสลับสวงใน